ป่าสดสวย ช่วยสุขสันต์ ด้วยพืชพันธุ์ไม่ดอกนานา ป่าสดสวยสวยเย็นงามตา เหล่านกการอรมเลิงใจ ป่ามีน้ำมีความชื้น ทั่วทุกผืนพื้นแผ่นดินไทย ป่ามีน้ำล้นข้ามหลากหลาย สวนนาไรอุดมสมบูรณ์ ลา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  ลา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  สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกท่าน นะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้าชมช่องวันสบายนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะ ถ่ายคลิป หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนะครับ ฝนตกมากทีเดียวนะครับก็จะ มาอัปเดต ป่าหลังฝน ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่กะว่าจะให้ แดดออกสักนิดนึงนะครับจะได้ส่ง เกิดความสวยงามนะครับ แต่ว่าพอเดินทางเข้ามาถึงในป่าฝนมาแล้วครับทุกคน แต่ก็เอาเท่าที่ฝนมาก็ถ่ายนะครับ ฝนตกก็ถ่ายเอาสั้นๆกันนะครับไหนๆก็เดินทางมาถึงป่าแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านห้วยโท่หมู่ที่สี่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ เพื่อไม่เสียเวลาเพราะว่าฝนมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูภาพ สวยงามเขียวๆขจีหลังฝนตกกันนะครับเป็นป่าดิบชื้นครับทุกคน ฝนมาแล้วครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ฝนอึมครึม วันนี้น่าจะตกตอนเช้าๆยังไงก็ให้ลุงสวิสห์ถ่ายคลิปเสร็จค่อยตกนะครับ <laughs> ก็ฟังเพลงไปนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูป่าหลังฝนจากที่ฝนตกนะครับ ก็จะมีความเขียวทีเดียว มาแล้วนะครับมาแล้วฝนมาแล้วมืดมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นป่าดิบชื้นนะครับ ที่อยู่ชายเขา ก็ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ มากทีเดียว ก็จะเห็นสภาพแล้วเพลิดเพลินนะครับ ตามพื้นล่างก็จะเต็มไปด้วย พืชพันธุ์ ไม้ต่างๆนะครับที่สวยงาม ก็เป็น หมู่บ้านที่โชคดีนะ ที่มี ทรัพยากรป่าไม้ที่หนาแน่น ค่อนข้างที่จะมากของจังหวัดกระบี่นะครับ ฤดูนี้ก็จะเป็นเริ่มจะเข้าฤดูฝนแล้ว ซึ่งก็เป็นทางการก็ฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน แต่ลุงสวิทย์ก็ได้ไปอัปเดตแล้วนะครับ น้ำในคลองบางคลองบางลำห้วยก็ยัง ถือว่ายังไม่มีน้ำนะครับ แต่คิดว่าประมาณเดือนหน้า ลุงคิดว่าน้ำในลำคลองน่าจะเต็มนะครับ นี่ฝนมาแล้วทุกคน ถ่ายกลางฝนเลยครับทุกคน <laughs> ช่วงนี้ก็เวลานี้ตกเช้าๆเลย ฝนตกเช้าๆ แต่เวลาตกแล้วตกนานครับ เพื่อน นี่คือ ป่าที่ได้รับน้ำฝนมาเป็นเวลาหลายอาทิตย์แล้วนะครับก็ทำให้ดูไปทางไหนก็สดชื่น ดูแล้วเขียวขจีเลยทุกคน ลืมเอาร่มมาด้วยทุกคนนะถ้าได้ร่มมาแน่นอนเลยผ่าน ไม่ได้เอาร่มมาคิดว่าฝนไม่ตก เห็นแดดส่องสว่างจ้าเมื่อตอนเช้านี้ ที่ไหนได้ ครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็คงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยครับ ลุงสะวิสห์มาได้แอบที่เพิงหินนะครับ แต่ก็ ถือว่าฝนยังสาดถึงก็พยายามที่จะเอาภาพ ที่ฝนกำลังตกปลอยๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็จะประมาณนี้ครับ ภาคใต้นี่ ถ้าหากว่าเข้าฤดูฝนนี่ จะฝนจะตกเกือบทุกวันเลยครับ ไม่เหมือนภาคอื่นนะครับเขาบอกว่าภาคใต้เนี่ยฝนแปดแดดสี่นะครับ ช่วงเช้าๆนี่ ลุงสะวิสห์เห็นแสงสว่าง จ้าเลยนะครับพอเดินทางมาเข้าไปถึงในป่า แสงแดดไม่มีแล้วครับ กลับเป็นสภาพอากาศ มืดครึ้มเลย ก็ต้องว่าไปตามความจริงแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> นี่เวลาฝนตกก็ถือว่าสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ อยากจะ นำเสนอนะครับ กับทรัพยากรป่าไม้ ที่เรามี ของประเทศของเรา เราก็มีความภูมิใจนะครับที่ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงโดยไม่ลำบากนะครับ เมื่อมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ก็จะมีน้ำลงสู่ลำห้วย ที่อุดมสมบูรณ์เหมือนกัน สวยงามไหมครับ เพื่อนๆทุกคน ถ้าสวยงาม ถ้าชอบ ถูกใจ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คอมเมนต์ ส่งข้อความมาคุยกับลุงสวิทย์บ้างนะครับ เพราะว่าลุงเนี่ยอยู่จังหวัดกระบี่นะครับ อยู่อำเภอเมือง ถ้าหากว่าเดินทางมาจากกรุงเทพก็เก้าร้อยกิโลนะครับ ก็ถือว่าถ้านั่ง ขึ้นเครื่องก็ลงที่สนามบินกระบี่สนามสนามบิน นานาชาตินะครับ ก็นั่งเพียง ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับก็ถึงกระบี่แล้ว แหล่งท่องเที่ยวก็มี มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะเป็นแก่ง ชายทะเล จะไปดำดูปะการังก็มี เที่ยวภูเขา ตะลุย ป่าก็มีนะครับ ก็ถือว่าแหล่งท่องเที่ยวมีเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านล่างนะครับด้านล่างของป่าดิบชื้น ก็จะมีต้นปุดนะครับ มีป่าปุด อันนี้คิดว่า ทุกคนต้องรู้จักนะครับแต่ว่าที่ภาคใต้ หรือว่าภาคกลางนะครับเขาเรียกว่าต้นบุก นี่ อ่อนๆอย่างนี้เอาไปแกงเลียงอร่อยนะครับ เมื่อสมัยคุณแม่ลุงสวิทย์อยู่ คุณแม่เคยแกงส้มให้ลุงสวิทย์ได้กินนะครับอร่อยมาก แต่ว่าตอนนี้คุณแม่ไม่อยู่แล้วนะครับ ไปอยู่สวรรค์แล้ว ก็ ยังไม่ได้เคยกินเลย ตั้งแต่คุณแม่เสียไปนะครับก็ถือว่าคุณแม่ฝีมือทำกับกับข้าวอร่อยมากๆ คิดถึงทุกวันนะครับ ป่าปุด นี่ทุกคน ตามพื้นล่างนี้จะเปียกแล้ว ฝนลงถึงพื้นล่างแล้วครับ แดดมาแล้ว ฝนตก แล้วก็แดดออก นี่ไง แดดจ้าเลยครับ ทุกคน ฝนตกแดดออกนกกระจอกบินเข้ารัง <laughs> ก็มีฝนตก แล้วก็จะต้องมีฝนหยุด เมื่อฝนหยุดแล้วแดดก็ออกนะครับ เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนนี่ย่อมสดใสเสมอครับทุกคน <laughs> ทางนี้ก็จะเห็นแดดจ้าเลย ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเช้านี้ตอนที่เดินทางมานี่แดดส่องสว่างดีนะครับ แต่ว่าพอเข้าถึงในป่าฝนตกนะครับ ก็สองสภาพ ก็มีแสงแดดตอนนี้นะครับ มีแสงแดดที่ค่อนข้างที่จะจัดมากเลยทีเดียวนะครับ ครับก็คงจะให้ท่านผู้ชมพี่น้องได้ชมป่าที่เขียวขจีนะครับสำหรับหน้าฝนที่จังหวัดกระบี่ก็คงจะพอประมาณนี้ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามให้ลุงสวิทย์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ คลิปหน้าพบกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย